เมื่อสมเด็จพระนเรศวรทรงทราบว่านันทสูกับราชสังครามกวาดต้อนเฉลยชาวเมืองกำแพงเพชรพร้อมรีพลชาวไทยใหญ่หนีออกจากเมืองกำแพงเพชรจึงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระยาชัยบูรณ์กับขุนพระศรีเป็นทัพหน้าออกติดตามกองทัพออกจากเมืองพิษณุโลกณวันพฤหัสบดีเดือน 8ขึ้น 7 ค่ำเพลาชายบ่ายแล้ว5 บาทกองทัพของพระยาชัยบูรณ์ติดตามมาทันทัพของนันทสูราชสังครามที่บ้านแม่ระกาและได้ต่อสู้กันอย่างห้าวหาญพระยาชัยบูรณ์ขี่ช้างพลายปืนพระลานชนช้างกับนันทสูส่วนขุนพระศรีขี่ช้างพลายศัตรูพินาศชนช้างกับราชสังครามได้รับชัยชนะนันทสูกับราชสังครามหนีไปทางเมืองเชียงทอง
เป็นคนใดโดนเยี่ยงดาบถูกแช่งสาปกดชีวิต ต้องลากแหลกกลายเป็นร้อนคนเป็นจอมพลจากกพัดเรียงไกล ปวงเทพเป็นพยานพระเจ้าหงสาประพฤติพานคิดทำร้ายเราสืบแต่วันนี้ไปอยุธยากับหงสาไม่ได้เป็นปัตตภีเดียวกันขาดกันแต่บัดนี้ชั่วกาลปวสาน